เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่ผมสองชาตินะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมทำการอ่าสร้าง lucky block มาอีกแล้วนะครับผมจริงๆ lucky block นี่จะเล่นกับพี่เฟรมได้เลยพวกนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ทุกคนไม่ว่างกันหมดเลยนะครับคือตายกันหมดแล้วนะครับผมเหลือผมคนเดียวอีกแล้วโอ้คนน่าเศร้าทุกคนคือดูดูดิทุกคนเนี่ยเนี่ยคือคือแบบเพื่อนๆทุกคนผมก็แบบเข้า Discord อัดคงอัดคลิปไอ้ไทม์ก็โอ้ยอย่าไปพูดถึงมันเลยฮะตายไปนานแล้วแต่ละคนเขาก็มีงานของตัวเองไงอย่างเช่นแบบคนเพื่อนเพื่อนคนอื่นเขาก็แบบจัดปาร์ตี้จัดประชุมเพลิงกันเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นใช่ครับผมเหลืออยู่คนเดียวครับคือมันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากนะครับน้องๆก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับคนละไลค์นะครับผมพี่เหลืออยู่คนเดียวแล้วไม่เหลือใครแล้ว แต่ครับผมก็ขอคลิปนี้คนละไลค์นะครับเอาล่ะ lucky block ในวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะมาคนเดียวเหงาๆนะครับแต่ผมก็ได้ทำ lucky block สิ่งหนึ่งมาคือ lucky block One Punch Man นะครับผมดูดิโคตรเท่ครับกล่องเนี่ยเป็นแบบว่ารูปไซตามะเลยนะครับแต่ผมไม่มีเพื่อนถึงผมจะทำ lucky block ทำไม่ได้แต่ผมก็ไม่มีเพื่อน แต่ไม่เป็นไรครับผมเราละเอาล่ะ lucky block One Punch Man ในวันนี้นะครับผมเราได้เปิดกันดีกว่านะครับ One Punch Man อ่ะเมื่อเราเปิดออกมานะครับผมสำหรับเจ้าตัว One Punch Man นี้นะครับมันก็จะทำการ drop อุปกรณ์ item เกี่ยวกับไซตามะมานะครับผมและภารกิจของเราคือจบเกมไม่ได้นะครับแล้วก็ปราบโบลอสนะครับทุกคนครับมาดูดีกว่าว่าเราจะทำได้หรือเปล่าภารกิจในวันนี้นะฮะเปิดมาอันแรกว้าวอันนี้คือเหมือนเป็นระเบิดของจีนอสนะครับผมดูฮะความสามารถของมันเมื่อยิงนะครับผมก็จะแบบว่าทำให้เกิดทำให้เกิดระเบิดขึ้นนะครับผมแต่พยายามอย่ายิงใกล้ตัวเรานะครับไม่งั้นเรามันจะระเบิดตัวเองตายนะครับผมทุกคนครับเห็นบ้าทุกคนดูดินี่ฮะคือแบบว่ามันยิงแบบทีเดียวคือกระเด็นไกลมากนะครับและสามารถทำลายพื้นที่แบบนี้ได้เลยนะครับผมโคตรเทพนะครับสำหรับระเบิดจีนอสนะฮะเปิดต่อไปดีกว่าครับ Vaccine Man หายแล้วโอ้โหโอเคฮะอย่างน้อยผมก็สามารถฆ่า Vaccine Man แล้วรอดออกมาได้โอ้เกือบตายอันต่อไปครับผมเป็นชุดเกราะ ultimate นะครับชุดเกราะนี้จะมีความพลังป้องกันสูงแต่ว่าก็ก็กระจอกอยู่ดีนะครับทุกคนน้องอ้าวนี่นะอันต่อไปดีกว่าครับเปิดมาโอ้ซุปซุปประหลาดนะฮะอันนี้เพิ่มเลือดเราได้เปิดมาอันต่อไปครับโอ้อ๊อบก่ายแล้วหมาเฝ้ายามครับผมเจอหมาเฝ้าหมาเฝ้ายามแมนไม่เป็นไรระเบิดทิ้งไปละเปิดมาต่อไปครับเป็น robot suit ครับผมเป็นเหมือนชุดเกราะ robot นะครับซึ่งชุดเกราะนี้จะเป็นชุดเกราะของเจ้าตัวอะไรนะอ่าจักรพรรดิเด็กนะครับผมเออจักรพรรดิเด็กเมื่อเราฆ่าหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับเราจะได้มาด้วยทุกคนเป็น Watchdog Fighting Style นะครับผมหรือว่าเป็นพลังการโจมตีของหมาเฝ้าบ้านแมนนะฮะก็คือเหมือนเป็นท่าของหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับผมโหแต่ว่าก็มันก็คือยิงระเบิดออกมาเนาะ ไม่มีอะไรเปิดมาต่อไปครับโอ้นี่มันตัวประกอบโอเคฮะหรือว่าเจ้าหนังสติ๊กนะครับ Golden Ball นะฮะก็คือตัวประกอบนะครับถ้าแปลสั้นๆเพราะความสามารถของเขาก็คือยิงหนังกระติกปิ้ว <laughs> ตัวประกอบจัดเปิดอันต่อไปครับว้าวเวรกรรมนะทุกคน Golden Sperm โอเคเรียบร้อยโอ้เกือบโดนแล้วฮะ Golden Sperm ดันไปเจอกับอสุจิทองคำเฉยเลยครับตัวนี้จะมาในภาคของมังงะและก็ภาคของอาจารย์วันนะครับผมแต่มังงะมาแล้วนะครับสำหรับอสุจิทองคำเปิดมาต่อไปครับโอ้โหของดีหน่อยหนึ่งก็ดูดีก็ไม่ได้ก็อัปเกรดหน่อยนะครับดูสิเพิ่มมาโอ้ ที เอ็น ที มีแต่ความซวยเปิดมาต่อไปครับโอ้ trident ผมไม่ต้องการ trident เลยอันต่อไปครับโอ้ยแฟลชประกายแสงเปิดกรรมแล้วผมต้องระเบิดแฟลชทิ้งครับ อู้ตายยากเลยครับเนี่ยสำหรับแฟลชประกายแสงเลือดดูดุมากนะครับผมผมจะลองระเบิดเขาดูนะฮะนี่ขนาดสเปิร์มโดนทีเดียวตายในแฟลชประกายแสงนี่คือโดนตั้งหลายทียังไม่ตายนะครับเนี่ยเฮ้ยผมจะลองยิงแฟลชผมยิงแฟลชประกายแสงไปเรื่อยๆนะครับโหแฟลชประกายแสงของเรานี่ดุมากนะครับเราต้องหาทางฆ่าเขาให้ได้นะครับผมเพราะว่าเขาเร็วแล้วน่าจะตีผมทีเดียวน่าจะเกือบตายนะฮะ ฉันผมจะสัมผมไม่ต้องค่อยๆตีเขาทีละนิดทีละหน่อยนะครับทุกคนโอเคโอ้อันตรายอันตรายโอเคโอเคต่อไปข้างล่างไปยิงอีกทีหนึงฮะเรียบร้อยครับผมแฟลชประกายแสงกลายเป็นโก้คันไปแล้วนะครับก็ยังดีดีกว่าผมตายแม่เปิดอันต่อไปดีกว่าครับผมอันต่อไปฮะเปิดมาครับผมเป็นโอ้โห slingshot ใช่ครับของตัวประกอบเหมือนเดิมเปิดต่อไปก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับเปิดอันต่อไปดีกว่าฮะขวานทองกระจอกโอ้ black sperm black sperm โอ้โหเป็นกรรมแล้วผมผมไม่ควรสู้พวกนี้นี่คือ black sperm นั่นนะครับ black sperm โอเคผมยิง black sperm ผมตี black sperm ทิ้งดีกว่าเป็นเหมือน black sperm ก่อนที่จะมันแบบ black sperm เวลามันโดนตีมันจะขยายพันธุ์ใช่ไหมทุกคนอันนี้คือแบบ black sperm ขยายพันธุ์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็เป็นตัวประกอบตัวประกอบขั้นสูงเปิดอันต่อไปครับโอ้ยหน้ากากหวานโอเคฮะโอ้หน้ากากหวานแรงอยู่ผมสู้ด้วยหน้ากากหวานได้อยู่นะฮะต่อไปครับโอ้ super alloy ดักชัยนี่มันนั่นนี่ว่าดักชัยเฮ้ยผมผมจะสู้อะดักชัยไงเนี่ยระเบิดทิ้งเลยแล้วกันโอ้ดักชัยครับเจอแต่อะไรก็ไม่รู้โอ้ดาบกระจอกเบสฮะเออเบสเบสดีครับเบสดีผมจะผมได้เอาอุปกรณ์จบเกมเลยฮะเดเดเดจะได้พอดีครับอุปกรณ์จบเกมของเราดาร์กชายโอ้โหโอ้โหผมนึกว่าผมตีดาร์กชายไม่เข้าแล้วแต่ก็ตีเข้าอยู่นะครับเปิดอันต่อไปครับที่โยนเหรียญไม่โยนครับกระจอกอันต่อไปชุดเกราะทองคำครับไม่รู้จะเอามาทำไมแต่เก็บไว้ก่อนเปิดอันต่อไปครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลยเฮ้ยแนวแบบชุดเกราะไซบอร์กแต่ว่าโดนเผาไปบางส่วนนะฮะนี่มัน Sea King ครับราชาทะเลลึกกระจอก <laughs> กระจอกเหมือนเดิมผมบอกแล้วตั้งแต่มีชุดเกราะนี้มาชีวิตผมดูดีขึ้นเยอะเลยแล้วค่อยเปิดทีละอันสองอันแล้วกันนะครับทุกคนครับเนื้อสกัดครับอันนี้ลูกน้องโบลอสครับลูกน้องโบลอสก็กระจอกครับผมน้องๆอันต่อไปเปิดมาครับนี่มันดาบเลยเนี่ยดาบแฟลชชี่คาตานะครับผมหรือว่าดาบของแฟลชประกายแสงนะครับทุกคนดาบแฟลชประกายแสงโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย damage คือทีเดียวนี่คือแบบว่าเลือดไหลเป็นสายน้ำเลยนะฮะสำหรับดาบแฟลชประกายแสงนะครับผมสมแล้วที่เป็นแฟลชประกายแสงนะครับทีเดียวนี่คือโหดมากธนูธนูไม่ enchant ด้วยของทุกอย่างกระจอกมากครับถ้าเกิดเทียบกับอุปกรณ์ที่เรามีอยู่อันต่อไปเปิดมาดีกว่าครับ super alloy ดักชัยอีกแล้วเอาดาบแฟลชประกายแสงตีก็ได้ตีแรงอยู่ครับแต่ว่ามันรู้สึกว่ามีสะท้อน damage นะครับสำหรับซูเปอร์สำหรับดักชายนะครับผมก็สมแล้วครับที่เป็นดักชายแม่เพราะว่าพี่แกเป็นตัวแท้งประจำปีนะครับดักชายเนี่ยโคตรแท้งนะฮะเอาล่ะแต่ถึงแม้ว่าสุดท้ายจะโดนสเปิร์มตบก็ตามทีเปิดอันต่อไปดีกว่าครับโว้คอนสมายแมนเพื่อบางคนลืมแล้วคอนสมายแมนคือตัวอะไรเดี๋ยวผมไม่คนจะต่อผม research ให้นะครับสมายแมนนี่เป็นตัวที่มันอยู่มันเป็นตัวกระจอกกระจอกกันทุกคนฮีโร่ระดับระดับเกรด B อ่ะ <laughs> นั่นแหละก็ตีตีพวกนี้ก็แทบไม่เข้าเลยนะฮะเปิดอันต่อไปดีกว่าครับโอ้รู้ว่าไม่รู้จะเอามาทำไมเหมือนกันเกะกะมากๆนะครับน้องๆเปิดอันต่อไปดีกว่าครับโอ้ระเบิดครับระเบิดอีกแล้วอันต่อไปเปิดมาครับ Angel Style นี่มันคือท่าไม้ตายของปุริปุริพิซเนอร์นะครับก็คือเป็นท่าไม้ตายของ rank S ดูดิโอ้โหแรงอยู่โคตรเท่อะน้องๆดูดิยูนั่นตัวอะไรอะตัวอะไรวะตัวพวกนี้ผมไม่รู้ตัวอะไรนะฮะแต่อ๋อไอ้นี่มันไอ้นี่นี่ว่าไอ้พวกมนุษย์ใต้ดินอันนี้คือไอ้พวกมนุษย์ใต้ดินนะฮะตัวกระจอกครับผมตัวกระจอกตัวกระจอกนี่นะเจอปุริปุริพิซเนอร์เข้าไประเบิดโอ้โคแค่สื่อครับตาย <laughs> โคแค่สื่อก็กระจอกนะครับไม่อยู่ต่อหน้าผมเปิดมาเป็นอะไรเนี่ยโลโยนเข้าไปดูโอ้อะไรวะเนี่ยนี่นะเกะกะเว้ยนี่ไงกระจอกครับพวกนี้ทำอะไรผมไม่ได้เหมือนเดิมครับเปิดอันต่อไปครับโอ้โหทำได้แล้วผมได้ขุดช้ามาเฉยเลยโคตรไม่ชอบเลยครับขอเอาเอฟเฟกต์ขุดช้าออกก่อนเอฟเฟกต์ขุดช้าออกก็ดีครับเพราะว่าผมรู้สึกเลยว่าถ้าขุดช้านี่คือแบบท่านี้มันเปิดไม่หมดครับเปิดอันต่อไปครับอันนี้เป็นโอ้โห laser beam อีกแล้วได้ beam มาสองอันแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับผมก็คือว่าผมรู้สึกว่าผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าตอนนี้แบบเรียกว่าไงดีเหมือนอุปกรณ์ผมนี่เต็มเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย Consensitive Normal Punch โว้ หมัดไซตามะนะครับทุกคนเป็นหมัดจริงจังขึ้นมานิดหน่อยหมัดนี้นะครับผมโยนอุปกรณ์อื่นๆทิ้งได้เลยนะฮะเพราะเราได้หมัดจริงจังไซตามะนิดหน่อยมาแล้วลองจริงจังดูครับจริงจังนิดหน่อยไม่เห็นมีเลยเลยจริงจังนิดหน่อยเอาละลองดูยาฮูอ้าวอุ้ย เกินเกินหูหูหูทุกคนโอ้โหแหลกเลยแหลกเลยครับแหลกเลยโอ้โหนี่ขนาดจริงจังนิดหน่อยนะครับเนี่ยถ้าจริงจังมากนี่ผมว่าน่าจะแบบระเบิดหายทั้ง map นะครับว้าวสมแล้วที่เป็นหมัดไซตามะจริงจังนิดหน่อยนะฮะพอแบบถูกๆไถได้อยู่โชคดีที่เรามีชุดเกราะของจักรพรรดิเด็กอยู่นะครับไม่งั้นชีวิตผมน่าจะตายไปแล้วเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย กาโลโอ้โหกาโลร่าง awake นะครับ <laughs> ร่าง awake ชอบชอบคำนี้เลยว่ะแต่พี่แกบินไปแล้วอะปล่อยพี่แกมาเถอะมาดูกันต่อไปดีกว่าครับที่เราจะได้มานะครับผมไม่รู้จะได้อะไรดีๆมาเปิดมาครับผมโอ้โหนี่มันอัศวินขับเคลื่อนกระจอกเปิดมาต่อไปครับโอ้โหกระจอกต่อไปเปิดมาครับโอ้โหบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วบ่อน้ำที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์แอปเปิลทอง enchant ดาบอะไรก็ไม่รู้ blaze อันนี้แหละชอบได้อยู่ได้อยู่ blaze ได้อยู่ผมจะได้ไม่ต้องผมจะได้ไม่ต้องไปหา blaze ครับอย่างน้อยก็คือค่า blaze พวกนี้ก็ได้อุปกรณ์ดีๆมาแล้วฮะเปิดอันต่อไปดีกว่าครับอันต่อไปเปิดมาโอ้โหดาบเพชรธรรมดาแม่มดไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้เลยแม่มดกี่ตัวปะเนี่ยอันต่อไปเปิดมาครับผมอะไรเนี่ยนี่ว่าไอตัวใต้ดินอันเปิดมาต่อไปครับโอ้ Mystery Box นะครับผม Mystery Cube นะครับไอเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเป็น cube ประหลาดนะครับผมที่จะโผล่มาในมังงะวันพันแมนนะครับที่บาสจะไปเจอนะครับผมก็คือถ้าเกิดสมมติว่าใครดูมังงะวันพันแมนนี่คือจะจะรู้นะครับว่าไอเจ้าตัวเนี้ยมันเป็น Mystic Cube ที่มีแค่บาสกับไซตามะที่ถือได้นะครับตอนนี้เราเหลือเก้ากล่องแล้วนะครับเราจะลองเปิดอีกเก้ากล่องดูแต่ว่าพื้นที่ไหนนี้คือระเบิดหมดเลยนะครับหลังจากที่โดนไซตามะแบบมาจริงจังนิดหน่อยเข้าไปนะน้องๆเปิดอันต่อไปโอ้ชุดเกราะกระจอกกระจอกอันนี้เลยเนี่ยเกะกะเปิดมาครับโอ้โหอันนี้อีกแล้วเกะกะโว้ยไม่ฮะขอแบบทีเดียวมันหายทั้งมันหายยกตีดีกว่าครับผมเปิดอันต่อไปดีกว่าครับอันต่อไปเปิดมาฮะโอ้โหอะไรก็ไม่รู้กระจอกกระจอกอันต่อไปโอ้โห speed ครับมีอะไรดีๆบ้างไหมเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าโอ้ยนี่ไงชุดเกราะโอ้ยผมได้ชุดเกราะนี้มาทุกคนชุดเกราะนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าชุดเกราะของอาวุโสตะขาบนะครับเป็นชุดเกราะที่ทำจากหนังอาวุโสตะขาบนะครับผมตะขาบอาวุโสนะฮะซึ่งแน่นอนว่าโหดมากนะครับตอนนี้ผมคิดว่าผมได้สู้กับโบลอสได้แล้วอะแต่ว่าผมยังไม่มีพลังของไซตามะเลยตอนนี้พลังไซตามะที่ผมมีก็คือมีแค่หมัดนะครับแต่ก็แรงอยู่นะครับเพราะว่าทีเดียวก็คือ monster ตายกันหมดเลยเดี๋ยวเราจะลอง summon โบลอสออกมาสู้ดูนะครับว่าโบลอสเนี่ยผมจะสู้ได้หรือเปล่านะครับผม summon One Punch Man นะฮะแล้วก็โบลอสนะครับนี่โบลอสออกมาฮะ โอเค โอ้โหว้าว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 โอ้โหพี่แกดุมากนะครับโบลอสโอ้ยอุ้ยทำไมเอ้ามันบินไปไหนแล้วอะบินขึ้นอวกาศไปแล้วครับโบลอสคือเหมือนพี่แกจะไม่สู้กับผมปะถ้าผมถ้าผมจะสู้กับพี่แกเนี่ยจะต้องต่อยพี่แกทันทีเลยอะโอ้โหโอ้โหโอเคครับตอนนี้พี่แกเป็นร่างแล้วครับร่าง Meteoric Burst นะครับผมหรือว่าเป็นร่างร่างสมบูรณ์ของโบลอสนะฮะแต่ผมน่าจะบินได้นะผมบินไม่ได้เฉยไอ้ร่างสมบูรณ์โบลอสที่ต่อยไซตามะไปดวงจันทร์ได้ครับตอนนี้ร่าง Meteoric Burst นะครับผมแต่ว่าพี่แกก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วฮะน่าจะไปดวงจันทร์แล้วล่ะ โอเคครับเราเอาโบลอสมาอีกรอบดีกว่า โอเคฮะร่างสุดท้ายครับเรียบร้อยโบลอสตายครับผมเจอพลังไซตามะเข้าไปนะครับโบลอสก็กลายเป็นก้อนขี้นะฮะก้อนขี้ easy นะครับผมโอ้โหหมัดเดียวก็จอดนะครับสำหรับไซตามะเราใส่ผมมันโหดอยู่แล้วครับน้องๆนี่ฮะโบลอสกลายเป็นก้อนขี้ไปเลยครับดูดิเป็นเลือดสีม่วงโผล่มาเลยนะฮะโอ้แต่ผมรู้สึกว่าพื้นที่ที่มันดูรกๆไปหน่อยนะครับอย่างมีอะไรที่บินได้มากแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็ทำการฆ่าโบลอสเสร็จแล้วนะครับโบลอสก็ฆ่าได้อะไรก็ฆ่าได้นะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ ผมว่าเรามัน OP ผมแบบผม OP มากๆนะครับผมจังหวะนี้โหแต่ชุดตะขาอาวุโสนี่ใกล้พังแล้วด้วยพลังอันสั้นๆในเมื่อผมฆ่าโบลอสเสร็จนะครับแต่ประเด็นหลักคือเป้าหมายของผมไม่ใช่โบลอสนะครับผมต้องการเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งนะฮะทุกคนเราจะลอง summon พี่แกออกมานะครับนั่นก็คือ summon One Punch Man นะครับตัวนี้จะโหดมากนะครับนั่นก็คือโอโรจินะครับผมว้าวอ้าวอุ้ยอุ้ยต่อมันต่อชุดเกราะที่อุ้ยโอเคฮะโอโรจิตายแล้วครับเราจะได้เป็น Monster King Defeat นะครับเป็น achievement โผล่เข้ามานะครับว่าเรากำจัดราชาปีศาจได้แล้วนะครับหรือว่าโอโรจินะฮะโอโรจิก็ไม่ได้เท่าไหร่นี่ว่ากระจอกกระจอกโอเคฮะตอนนี้ก็คือชุดเกราะ robot suit หรือว่าชุดเกราะของจักรพรรดิเด็กเราจะพังแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรพอถูถูไถได้อยู่แต่จักรพรรดิเด็กนี่คือแบบรับพลังป้องกันจากโบลอสกับโอโรจิได้เลยนะครับผมถือว่าโหดสุดๆนะฮะชุดไม่อยู่จริงๆนี่ผมตบบอสทั้งโอโรจิทั้งโบลอสทั้งกาโร่และต้องไปตบ Ender Dragon ง่อยๆกันนะโอ้เดี๋ยวผมไป The End แป๊บนะน้องๆโอเคครับในเมื่อเราต้องไปตบเราตบทั้งสองตัวหมดแล้วตอนนี้มา The End ดีกว่าครับมาตบมังกรกันดีกว่าผมอุตส่าห์ไล่กระทืบแบบ monster ได้เยอะมากสุดท้ายก็ต้องมาจบที่มังกรโอเคฮะตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์เป็นพวกฮีโร่เยอะมากนะครับแล้วก็จะมี Tank Top ด้วยเห็นไหม Tank Top Master โอเค Tank Top Master โคตรเท่โอเคฮะผมต้องทำการฆ่าเขาเพราะว่าผมต้องการผมอยากได้มากเลยผมอยากได้ชุดชุด Tank Top มากผมรู้สึกผมรัก Tank Top ผมมี beam อยู่ฮะจะไปกลัวอะไรก็ยิงใส่นี่เลยครับโอเคเราจะยิงใส่พวกลูกแก้วมังกรเลยนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมนี่ยิงฮะยิงครับผมยิงครับผมยิงทีก็คือหายทียิงหายยิงทีหายทีละลูกอะทุกคนดูดินี่นี่เป็นไงโอ้โหหายหมดครับจังหวะนี้เรียกว่าโหดมากนะฮะที่เหลือก็คือรอมังกรบินลงมาครับแต่จริงๆเรายิงมังกรได้เลยนะฮะว้าวยิงทีเดียวมังกรเนี่ยก็ตายเลยนะครับยังไม่ทันได้ใช้หมัดไซตามะเลยนะฮะนี่ขนาดใช้แค่ beam ใช้แค่พลัง beam ของตัวจีนอสนะครับเนี่ยจบเกมเลยครับแบบเรียบง่ายโย่พวกโย่โอเคครับตอนนี้ก็จบเกมกันแล้วนะครับผมสำหรับ One Punch Man นะครับถือว่า easy มากนะครับผมเป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับ Lucky Block One Punch Man รอบนี้ที่เรามาเล่นนะครับก็ถือว่า OP อยู่นะครับแต่จริงๆมันมี OP กว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะฮะนั่นคือเราสามารถเอาชุดเกราะไซตามะออกมาใส่ได้ด้วยนะครับผมชุดเกราะไซตามะนี่จะเพิ่ม stat แบบโคตรเยอะนะครับทุกคนแล้วก็มีหมัด Serious Punch นะครับหรือว่าหมัดจริงจังสุดๆของไซตามะนะครับซึ่งพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็คือตีทีเดียวก็คือ monster แบบบ้านบึ้มระเบิดไปโก้คันได้เลยนะฮะเรามาลองดูความสามารถของมันดีกว่านะครับผมจะลองกดคลิกรอบเดียวนะครับผมก็คือคลิกรอบเดียวคือหายไปเกือบทั้ง map เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดผมกดคลิกค้างอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็กดคลิกไปว้าวโหคือหายเกือบทั้ง map แต่ถ้าเกิดผมกดคลิกรัวๆทุกคนคลิกรัวๆนี่คือ map ระเบิดไปเลยดีกว่าครับผมเหมือนกับเป็น Datapack ที่เราต่อยทีเดียวแบบทุกอย่างหายไปเลยนะครับแต่รอบนี้เป็นการคลิกรัวๆนะฮะน้องๆดูดิโอ้โหหายทุกอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมลอง summon ตัวโหดมาดีกว่าครับอย่างเช่นทัตสึมากิดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมขอ game mode ดูดีกว่าฮะซึ่งแน่นอนว่า mod นี้จะมีตัวเยอะมากนะครับเช่นทัตสึมากิอะตอมิกซามูลงซามูไรนี่คือมีหมดเลยนะครับเนี่ยอะตอมิกซามูไรนี่คือโดนไซตามะต่อยสองทีคือกลับไปเป็นนอนกองกับพื้นนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวนั้นไปดีกว่าครับผมเราจะเอาปู่มานะครับซิลเวอร์แฟงนะครับผมนะซิลเวอร์แฟงมาเนี่ยผมจะลองสามตัวเนี้ยอันดับแบบอันดับต้นๆของ top top tier top tier ของ rank S มาสู้กับผมดูนะครับรอบนี้อะตอมิกซามูไรดูดิโอ้โหพี่แกก็ดูโหดนะครับแต่พี่แกนี่ทำอะไรผมไม่ได้เลยครับผมนี่มันอัจฉริยะโอ้ทีเดียวตายต่อไปดีกว่าครับทัตสึมากิครับผม โอ้ทำอะไรเนี่ยเหมือนแบบเหมือนเจ๊แกพยายามจะฆ่าผมนะครับแต่ฝีมือของเจ๊แกนั้นไม่สามารถสู้ไซตามะได้อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าพี่ว่าผมเนี่ย bug เกมซิลเวอร์แฟงครับปูปู่ซิลเวอร์แฟงไหนขอดูปู่หน่อยปู่ครับปู่ซิลเวอร์แฟงครับมีหมัดพร้อมกับหมัดสายน้ำทำลายหินนะฮะตุบ ในที่สุดนะครับเราก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับ Lucky Block นี้นะครับก็ถือว่าดูดีมากนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูในคลิปนี้มากเลยนะครับก็ถ้าคนไหนชอบฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมใครอยากโหลด mod นี้มาเล่นลิงก์ใต้ description นะครับแต่ Lucky Block ยังไม่ได้แจกนะครับผมแจกแค่ mod นะครับใครอยากโหลด mod One Punch Man ก็ใต้ description นะจ๊ะโอเคสวัสดีขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดใครอยากเจอตัวละครใน One Punch Man ก็โหลด mod ไปเล่นได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละ bye คลิปนี้นะครับผมก็คอมเมนต์ท้ายคลิปนะครับผมก็ได้กดหัวใจให้น้องๆนะครับผมก็ฝากน้องกดไลค์คลิปนี้ถึง สองพัน ไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ท้ายคลิปก็คือว่าคุณชอบตัวละครใน One Punch Man คนไหนมากที่สุดนะครับผมแล้วก็บอกเหตุผลมาด้วยนะครับว่าทำไมถึงชอบนะฮะส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าผมตัวที่ผมชอบที่สุดนะคือกาโร่ครับไม่รู้ดิผมรู้สึกว่ามันดูแบบ dark dark bad bad ดีเลยอะเออผมชอบกาโร่สุดละโอเคถ้าเกิดใครชอบตัวอะไรมากสุดกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปกดหัวใจให้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม bye.